สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ สาระดีๆในการใช้โทรศัพท์มือถือและแอพพลิเคชันครับ ขณะนี้นะฮะผมได้ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ vivo นะฮะ vivo V11 นะครับ vivo V11i นะครับผม แล้วก็เราก็เจอเจ้าตัวฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแต่จำไม่ได้ว่าเห็นในเครื่องไหนเดาว่าน่าจะเป็น Samsung นะครับ เจ้าฟีเจอร์ตัวนี้ที่อยู่ใน vivo V11 นะครับเป็นตัวอะไรที่เหมาะมากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ครับผม เจ้าตัวนี้นะฮะมีชื่อว่าโหมดมอเตอร์ไซค์ครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสายแว้นนะฮะอย่างผมเนี่ยผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์เนาะผมก็เพิ่งมาเห็นเจ้าตัวนี้นะครับแล้วคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ครับ ทีนี้เจ้าโหมดมอเตอร์ไซค์นั้นมันมีประโยชน์อะไรอะครับคุณผู้ชมฮะมันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าปฏิเสธการรับสายอัตโนมัตินะครับและการตอบกลับอัตโนมัติด้วยนะครับรวมทั้งการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ปิดแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์นะฮะปิดแจ้งเตือนนะครับผมโดยการทำงานของเขานะฮะเขาจะมีการปฏิเสธการรับสายโดยอัตโนมัติครับเช่นคุณผู้ชมกำลังขี่รถอยู่นะครับนะเขาก็จะปฏิเสธการรับสายด้วย SMS ก็ได้นะครับคือตอบกลับด้วย SMS ครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกตอบกลับได้ก็ได้นะฮะคือแบบเฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เดี๋ยวโทรกลับนะแบบนี้ฮะเราสามารถจะตั้งค่าได้นะครับโดยการเปิดเจ้าตัวนี้ไว้ฮะซึ่งตรงนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมคือ SMS ที่คุณผู้ชมจะต้องจ่ายประมาณข้อความละ3บาทครับเว้นแต่ว่าคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นตรงนี้อยู่ ซึ่งผมจะปิดไว้นะครับ แต่ผมจะเลือกใช้ปฏิเสธการรับสายอัตโนมัติครับผม ด้วยการที่โทรศัพท์มือถือนะฮะเขาจะทำงานโดยการ match กับ GPS นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมแล้วก็ ด้วยความเข้าใจนะฮะจริงๆเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะครับว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตไหมแต่โดยปกติทั่วไปนะครับโทรศัพท์มือถือนะฮะเขาจะมีเซ็นเซอร์เช่นดูว่านับการนับก้าวต่างๆ การเคลื่อนที่ต่างๆนะฮะแต่ผมเข้าใจว่าต้องมี GPS ควบคู่กันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะครับผมจะเลือกใช้การปฏิเสธการรับสายโดยอัตโนมัติครับผมก็คือปฏิเสธการรับสายทั้งหมดก็ได้นะครับเลือกแบบนี้เลย หรือว่าจะอนุญาตทั้งหมดก็ได้ หรืออนุญาตให้โทรเป็นบางสาย เช่น อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณภรรยา หรืออะไรพวกนี้นะฮะซึ่งเราสามารถที่จะมาเลือกได้ในนี้ก็ได้ครับว่าจะเอาเฉพาะรายชื่อคนโปรดรายชื่อที่มีอยู่ในสมุดโทรศัพท์ หรือเลือกเองก็ได้ฮะเป็นแค่บางคนเท่านั้นที่สามารถโทรหาเราได้ในขณะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ครับผม แล้วตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผม เขาจะตัดสายเลยนะครับ คือไม่รับสายเลยนะฮะเวลา มีสายเข้ามาในขณะที่คุณผู้ชมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะฮะผมถือว่า ส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องดีนะฮะเป็นเรื่องดีจริงๆเลยคือแบบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเอ้ยบางครั้งเราใช้ความเร็วแล้วมันไม่สะดุดตกใจตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถจะใช้ได้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทาง vivo เขาก็บอกไว้ก่อนเลยว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมต้อง เขาไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นกับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากมันมีผลทางกฎหมายฮะ แต่ก็เป็นโหมดหนึ่งนะฮะที่น่าจะเปิดใช้ไว้นะครับ เพราะหากคุณผู้ชมเปิดใช้ปั๊บนะฮะคุณผู้ชมจะเจอเลยว่าเขาปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจำเป็นจะต้องอ่านรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับ และหากคุณผู้ชมต้องการจะใช้ต่อนะฮะบอกเลยฮะต้องมาคลิกตรงนี้นะฮะยอมรับและดำเนินการต่อ แต่หากคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันขี่รถไม่เร็วหรอกฉันพร้อมที่จะรับทุกสายที่โทรเข้ามาอยู่แล้ว คุณผู้ชมก็คลิกออกไปนะครับผมคลิกออกไปฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้เจ้าฟีเจอร์ตัวนี้นะครับผมก็แล้วแต่ความตั้งใจของคุณผู้ชมนะครับไม่อยากให้มีอะไรมาสะดุดในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฮะเสียสมาธิแบบนี้ฮะไม่อยากให้มีก็ลองใช้โหมดมอเตอร์ไซค์ดูนะครับแต่หากรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันสบายสบายอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับเป็นแค่อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับและอย่าลืมกดติดตาม Zad Channel ของเราครับจะพบกับสาระดีๆจากเราได้ทุกวันเที่ยงตรงและ2 ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ